วันนี้ครับทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นมีชุมชนนะครับเป็นชุมชนคุณธรรมผลิตหน้ากากอนามัยครับทาง
ค่ะ
วัฒนธรรมศรีสะเกษเพิ่นก็เลยได้ลงพื้นที่เพื่อไปเยี่ยมชุมชนนะครับไปการให้กำลังใจนำนายประหยัดธิลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษครับพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ชุมชนคุณธรรมครับน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเคลื่อนด้วยพลังบวรครับบ้านวัดโรงเรียนที่ชุมชนบ้านค่อนกามตำบลค่อนกามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับโดยมีนางศศิวิมลทองโพกำนันตำบลค่อนกามในฐานะประธานชุมชนคุณธรรมบ้านค่อนกามพร้อมด้วยสมาชิกครับให้การต้อนรับเพื่อเยี่ยมเป็นขวัญและกำลังใจแก่สมาชิกชุมชนคุณธรรมที่ได้ร่วมกันเฮ็ดหน้ากากอนามัยครับเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ครับโดยการเอาวัสดุผ้าที่มีในพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเขามา
อืม
ผ้าท่อมือนะครับมารวมกันตัดเย็บเป็นหน้ากากอนามัยและที่สำคัญครับเพิ่นก็ได้จัดเฮ็ดหน้ากากอนามัยแบบผ้าสำหรับพระภิกษุสามเณรนำ
ค่ะ อืม
ซึ่งการเฮ็ดให้มีการผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้านะครับได้จำนวนนี่มือละหนึ่งร้อยชิ้นครับมาเป็นหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ครับ
นี่ที่เห็นเป็นสีแบบเนี้ยเพิ่นกำลังผลิตให้พระภิกษุกับสามเณรอยู่นะคะทางด้านของนายประยัติธิล่าค่ะวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็บอกว่าจากการที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเฮ็ดหน้ากากอนามัยแบบผ้าเพื่อที่จะสวมใส่ป้องกันการระบาดของไวรัสโคโรนา
ครับ
สองพันสิบเก้า โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะผลิตห้าสิบล้านชิ้น ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานหลักที่ดำเนินการขับเคลื่อนความเข้มแข็งของบวรโดยนำเอาหลักการบวรนะคะนั่นก็คือเรื่องของบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยค่ะไปขับเคลื่อนและก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆให้มันเป็นแหล่งเพาะปลูกปลูกฝังบ่มเพาะและก็เผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์รวมทั้งเป็นหมองกระจายข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนำเกี่ยวกับการดำเนินการนโยบายต่างๆของรัฐบาลและก็ข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองที่สำคัญเร่งด่วนให้พี่น้องประชาชนเข้าใจและก็เข้าถึงโครงการต่างๆได้รวดเร็วขึ้นพร้อมและก็ทั่วถึงเท่าเทียมค่ะโดยเพิ่นก็มอบหมายให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสำรวจความพร้อมของพี่น้องประชาชนในชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยหลักพลังบวรค่ะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย หม่องทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม
ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมครับเพิ่นก็ได้รับรายงานจากวัฒนธรรมจังหวัดนะครับว่ามีจำนวนชุมชนที่ผลิตหน้ากากแบบผ้านี่จำนวน สอง พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ชุมชนครับ ผลิตหน้ากากแบบผ้าแล้วนี่จำนวน สามแสนสามหมื่นเก้าพันห้าสิบสี่ ชิ้นครับ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นมีชุมชนคุณธรรมนี่จำนวนทั้งเบิดเลยนั่นก็คือ สามร้อยเก้าสิบแปด ชุมชน เพิ่นก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับ จะเอาไปมอบให้กับหน่วยงาน สถานศึกษา กลุ่มคนที่ต้องปฏิบัติงานภายใต้ความเสี่ยง และกับประชาชนทั่วไปอีกนำครับ
ในเทือนี้ค่ะนายประหยัดทีล่าวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและก็นางศศิวิมลทองโพกำนันตำบลค้อนกามก็ได้ร่วมกับซุ่มส้นเนี่ยค่ะเฮ็ดหน้ากากอนามัยแบบผ่าขึ้นเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะเอาไปถวายพระสงฆ์อยู่ที่ที่พักสงฆ์ดอนสวรรค์ตำบลค้อนกามอำเภอย่างซุ่มหน่อยจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อที่จะให้พระภิกษุสามเณรได้ใส่ในการประกอบศาสนกิจในแต่ละมือต่อไปนำค่ะ มาเบิ่งกันที่เรื่องราวของมอเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษค่ะยุหันเพิ่นก็มีการมอบแผ่นหน้ากากป้องกันใบหน้าให้โรงพยาบาลศรีสะเกษนำค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะดรสุชีราพรทุวานนท์ค่ะอธิบดีมหาวิทอธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาศรีสะเกษค่ะเพิ่นได้มอบหมายให้นางสาวธานิชาสาลีพันธ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาศรีสะเกษพร้อมด้วยนางพึ่งพิษการงามคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์และกะคณะอาจารย์เจ้าหน้าที่ได้นำเอาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นและกะกำลังขาดแคลนยากนักค่ะนั่นก็คือหน้ากากที่มันมีแผ่นกระบังป้องกันใบหน้าหรือว่าเฮาเอิ่นว่า face shield mask เนี่ยค่ะจำนวนสองร้อยสุดเลยค่ะมามอบให้กับแพทย์หญิงเลอศิริเริ่มเริ่มมานุวรรัตน์นะคะผอ.โรงพยาบาลศรีสะเกษซึ่งก็ได้มอบหมายให้นายแพทย์ปิยวัฒน์อังคาวนิชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษฝ่ายการแพทย์พร้อมด้วยนายแพทย์ทวีวุฒิเต็มเอี่ยมอายุรแพทย์นางสาวศรีบุงาเพชรเกษมหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอกและกะนางสาวณัฐกรพงษ์พีระเดชหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมป้องกันการติดเชื้อโรงพยาบาลศรีสะเกษเป็นตัวแทนในการรับมอบเทื่อนี้ค่ะ
ด้านนางพิงขออภัยครับด้านนางพึ่งพิษการงามคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาศรีสะเกษเพิ่นก็บอกนะครับนอกจากการจัดเฮ็ดแผ่นกระบังป้องกันใบหน้าหรือว่า face shield mask นะครับเพื่อนำเอามามอบให้กับโรงพยาบาลศรีสะเกษได้สวมใส่ขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาพยาบาลผู้ป่วยเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทางมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาศรีสะเกษครับเพิ่นกะได้ระดมคณะอาจารย์และกะนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์และกะคณะสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่สี่ซึ่งก็เป็นนักศึกษาที่ได้ผ่านการฝึกงานมาแล้วและก็มีทั้งความรู้เรื่องการพยาบาลนี่ได้เข้ามาซอยเหลือโรงพยาบาลศรีสะเกษนี่อีกนำครับ
อืมเบิ่งติละเฟซชีเพิ่นเป็นตาฮักบ่
ครับผม
มอบมงให้เลยนะคะ ตอนนี้เขาก็ต้องให้กำลังใจและก็ขอชื่นชมทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ทางหม้อเฉลิมกาญจนานี่เพิ่นก็มอบมงให้เลยนะคะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะน่ารักแห้ง
บัดนี้ครับยังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทางวัดไพรพัฒนานะครับเพิ่นก็ได้มีการสร้างตู้พ่นยาฆ่าเชื้อ
อืม
โควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับเพื่อให้บริการประชาชนที่เดินทางเข้าไปทำบุญภายในวัดครับที่วัดไพรพัฒนาตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผุดไอเดียนะครับสร้างตู้พ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ให้กับชาวพุทธศาสนิกชนที่เดินทางเข้าวัดนะครับมากราบนมัสการสรีระสังขารหลวงปู่สวงเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและกับครอบครัวโดยพุทธศาสนิกชนทุกคนครับต้องเดินผ่านตู้พ่นยาฆ่าเชื้อและก็ตรวจวัดอุณหภูมิใส่เจลล้างมือก่อนที่จะเข้าไปภายในบริเวณวัดครับซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ทางวัดนี่ถ้าต้อนรับและก็ให้คำแนะนำการเข้าตู้ฆ่าเชื้อก่อนเข้าไปกราบนมัสการสาลี ขออภัยครับกราบนมัสการสารีละสังขารของหลวงปู่สวง รวมถึงก่อนที่จะออกจากวัดครับเพื่อความปลอดภัยและก็ลดความเสี่ยงจากเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ครับพร้อมกับมีการแจกจ่ายหน่วยงานต่างๆหรือโรงพยาบาลต่างๆครับที่ ต้องการร้องขออยากจะเอาไปใส่งานก็ได้ครับ
อืมค่ะ โดยพระครูโกศลสิกขกิจหรือว่าหลวงพ่อพุธวายาโมค่ะ ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์และกะเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาค่ะ ท่านกกาวาทางวัดได้ประกาศงดให้ศิษยานุศิษย์ตลอดทั้งชาวพุทธพุทธศาสนิกชนทุกคนค่ะ เขามากราบนมัสการสรีระสังขารหลวงปู่สวงตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนฮอดวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ และกระทั่งวัดนี่สิเปิดให้ศิษยานุศิษย์ตลอดจนชาวพุทธศาสนิกชนเข้ากราบนมัสการสรีระสังขารหลวงปู่สวงได้เพื่อความมั่นใจค่ะ ทางวัดไพรพัฒนาก็เลยร่วมกับอำเภอภูสิงห์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและกะวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษสำนักงานพุทธศาสนาศรีสะเกษได้กำหนดขึ้นค่ะ และกะเฮ็ดเป็นตู้พ่นยาฆ่าเชื้อโรค และกะตรวจวัดอุณหภูมิใส่เจลล้างมือก่อนเข้าไปภายในบริเวณวัด ซึ่งกสิมีเจ้าหน้าที่ทางวัดค่ะทาต้อนรับและการแนะนำการเข้าใส่ตู้ขาเสื้อนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปกราบนมัสการสรีระสังขารของหลวงปู่สวงรวมถึงการออกจากวัดพร้อมค่ะ เพื่อความปลอดภัยลดความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชม
นอกจากนี้ครับทางวัดเพิ่นนอกจากเพิ่นจะเฮ็ดตู้ในการพ่นเป็นยาฆ่าเชื้อของโควิด
อืม
สิบเก้า แล้วนะครับเพิ่นก็ยังได้มีการเตรียมผ้านะครับมาเฮ็ดหน้ากากอนามัยนี่ไว้แจกให้กับศิษยานุศิษย์ตลอดจนชาวพุทธศาสนิกชนนะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่เดินทางเข้ามา ส่วนตู้พ่นยาหรือว่าห้องฆ่าเชื้อโรคนั่นนะครับ ได้ใส่ตัวยาเดียวกันกับทางสาธารณสุขและก็โรงพยาบาลเพิ่นได้กำหนดไว้ทุกประการเลย รับรองได้ว่าบ่มีผลข้างเคียง หรือว่าเป็นพิษเป็นภัยแน่นอน สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ทุกชนิด เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ศิษยานุศิษย์ตลอดจนชาวพุทธศาสนิกชนครับ ที่เข้ามากราบนมัสการสรีระสังขารหลวงปู่สวง และก็จะเฮ็ดไปติดตั้งไว้ทุกๆทางของวัด และก็ในตลาดน้ำนะครับ ตลอดจนนะครับเฮ็ดเป็นการแจกจ่ายหน่วยงาน หรือว่าโรงพยาบาลใดที่
อืม
ร้องขอมาก็สามารถที่จะเฮ็ดไปแจกจ่ายได้คือกันครับ
ค่ะ ดีแห้งนะคะ ผู้ใดที่จะเข้าไปกราบไหว้นะคะสรีระสังขารของหลวงปู่สวงนี่ นอกจากจะได้ความสบายใจกลับมาแล้วนะคะก็ยังได้ความปลอดภัยมั่นอกมั่นใจว่าได้ฆ่าเชื้อโรคพร้อม
ครับแม่นครับ
นะคะ